งานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่วันที่ 30 สิงหานี้ The Champion ใครที่เข้ามาในงานจะได้ไม่พลาดโอกาสที่จะได้ลุ้นรางวัลกว่าล้านกว่าบาทนะคะ งานนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะให้ตัวเองมีตัวตน และก็สามารถมีรายได้เกิดขึ้นจากงานนี้ บอกเลยค่ะว่าแค่คุณเอาตัวเองเข้ามาในงาน แล้วคุณก็สามารถลุ้นรางวัลกว่าล้านกว่าบาทนะคะ รางวัลที่ 1 คือ รถยนต์ V Auto Boma รางวัลที่ 2 เงินสด 100,000 บาท 1 รางวัล รางวัลที่ 3 นะคะ เงินสด 50,000 บาท 2 รางวัล รางวัลที่ 4 เงินสด 10,000 บาท 10 รางวัลเลยค่ะ รางวัลที่ 5 5,000 บาท 10 รางวัล รางวัลที่ 6 2,000 บาท 10 รางวัลจ้า รางวัลที่ 7 1,000 บาท 10 รางวัล
เงื่อนไขในการรับรางวัลคือ
และมีรางวัลแต่งกายยอดเยี่ยมอีก 30,000 กว่าบาทมีตั๋ว
คุณจะต้อง
1 ใบในราคา 2,000 บาท ซึ่งจะมีโปรตีน 2 กระปุก ปกติโปรตีน 2 กระปุกนี้ 5,900 บาทเลยนะคะ และธีมชุดก็จะเป็น Black and Blue นะคะ แล้วแต่คุณจะแต่งให้สวยที่สุดเลย เพราะเรามีรางวัลของคนแต่งตัวดีด้วยนะคะ เอาให้กรรมการอึ้งไปเลย เอาให้เซอร์ไพรส์กันทั้งงานเลยจ้าเพื่อนๆเลิศที่สุดคือคุณนะคะวันนี้ ใครสนใจพิมพ์สนใจ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ทักแชทสำหรับคนที่เขาส่งคลิปนี้ให้คุณเลยนะคะ งานนี้ไม่มาไม่ได้แล้วจ้าทุกคน ใครไม่อยากพลาดงานดีๆแบบนี้ รับรางวัลกว่า 1 ล้านบาทแบบนี้ และก็สามารถเจอกับเซเลบทั้งหลายแบบนี้ ต้องรีบแล้วนะคะ แล้วพบกันในงานวันที่ 30 สิงหานี้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า